โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วครูไปเลยนะ ไปข้อที่3นะคะ 3มันจะมี3กับ 3.3.2 นะ ไปข้อ3ก่อน ข้อ3ก็คือ 4 อันนี้นะ โจทย์คือจะเป็นอย่างนี้ จำได้ไหม เราจะแก้ เฉพาะตรงที่เป็นจำนวนคละครูแก้ค่ะ จำได้นะ ข้างล่างคูณข้างบนบวก ก็เป็น 12 คูณ 4 บวกกับ 5 ส่วนด้วย 12 12 คูณ 4 คูณครูได้ 48 นะคะ 48 บวก 5 ได้ 55 8 9 10 53 ค่ะ คุณครูก็เป็น 53 ส่วน 12 ลบ 2 ส่วน 7 จำได้ไหม มันยังลบกันไม่ได้ ให้เอาตัวส่วนอีกตัว นี่ตัวนี้คือ 12 นะ ตัวส่วนอีกตัวคือ 7 คูณทั้งบนและล่าง ตัวนี้คือ 2 ส่วน 7 ตัวส่วนอีกตัวคือ 12 12 7 84 53 คูณ 7 คุณครูไปคูณข้างบนนะคะ 7 3 21 ทด 2 7 5 35 เป็น 37 3 7 1 12 2 24 12 7 84 เช็ค เห็นไหมเท่ากัน 84 ก็จะเป็น 3 7 1 ลบ ส่วน 84 นะ ลบ 24 ส่วน 84 ครูตรงนี้นะ 3 7 1 ลบ 24 7 เหลือ 6 11 4 5 6 7 8 9 41 7 3เหลือ 2 นะ 6 ลบ 2 2 4 7 ส่วน 84 เจออีกแล้ว เจอบ่อยเลย จำได้ไหม ถ้าข้างล่างน้อยกว่าข้างบน หรือข้างบนมันมากกว่าข้างล่าง เราต้องแก้เป็นจำนวนคละ อ้าว แล้วก็นับ 84 84 ดูนะ คุณไป 84 84 เนี่ย ถ้าเราคูณกับ 1 มันก็ได้ตัวเดิม เราลองไปคูณกับ 2 ดูซิ 4 2 8 8 2 16มันยังไม่ถึง ลองไปคูณกับ 3 ดูซิ 4 3 12 ใส่ 2 ทบ 1 8 3 24 เป็น 25 เป็นไง เขาเอา 2 4 7 อันนี้เกิน ได้แค่ 2 ตัวส่วนเท่าเดิมค่ะ 2 คือ 168 ใช่ไหมคะ เราก็เอาเลขที่เราได้ไปลบกับ 168 7 กับ 8 ลบกัน จำได้มันลบกันไม่ได้นะคะ คุณครูไป 2 นะ เหลือ 1 14 เหลือ 13 คุณครูไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่า วิธีการคุณครูบอกไปหมดแล้ว อันนี้มาเฉลยอย่างเดียว 8 9 10 11 12 3 4 5 ได้ 9 6 7 8 9 10 11 2ได้7ตอบ นี่คือคำตอบค่ะ ของข้อ3ไปข้อ4ค่ะ ข้อ4ข้อ4คือ5เศษ9ส่วน13ลบ3ส่วน8วิธีทำครูเขียนย่อนะคะเราต้องแก้ตรงนี้ถูกไหม5เศษ9ส่วน13ข้างล่างคูณข้างบนบวก ก็จะเป็น13คูณ5บวกกับ9ข้างล่างเป็น13 5 3 15ทด1 65บวกกับ9 65บวกกับ9เป็น74ส่วน13คุณครูก็ได้เป็น74ส่วน13ลบ3ส่วน8เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นช็อตเดิมทุกช็อตเลยคือตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วเราก็เอาตัวส่วนอีกตัว มาคูณทั้งบนและล่าง13คูณ8เราไปคูณสิ8 3 24ทด2ได้104นะคะ74อันนี้นะ74กับ8คูณกัน8 4 32ทด3 8 7 56 57 58 5 59โอ้อันนี้เลขเยอะนะ เลขเยอะ13คูณ3ได้39ได้104คุณครูก็เอา592ส่วน104ลบกับ39ส่วน104อ้าว592ลบ39ค่ะ9เหลือ8นะครูดึง5ลงมาก่อน2ไป12นะ9 10 11 12 3 5 553ส่วน104เจออีกแล้วจำได้ไหมเลขบนมากเลขล่างน้อยอันนี้เลขเศษเกินตอบไม่ได้คุณครูก็เอา104ไปคูณคุณครูลองดูเลยนะคะ104คุณครูลองเอา5ไปคูณ4 5 20ทด2 5เป็น5 5อุ้ย5คูณ0ได้0พูดผิดค่ะ5คูณ0ได้0เหลือเศษ2นะ5 1 5 520คุณครูบอกให้ได้5ค่ะ ได้5นะ520เพราะว่าถ้า104ถ้าเราลองคูณ6เนี่ยมันต้องบวกอีก104มันเกินแน่นอนเพราะเราเอา553ใช่ไหมคุณครูเอา553ลบ520นะเหลือ3 5กับ2 33ค่ะ9ตอบค่ะไม่ตัดทอนไม่ได้อีกแล้ว ไปข้อ 3.2 6 เศษ5ส่วน8ลบ4เศษ4ส่วน7เอ๊ะทำไงเป็นจำนวนคละทั้งสองจำนวนก็ต้องแก้ทั้งสองอันค่ะ วิธีทำครูเขียนย่อๆนะ6เศษ5ส่วน8ข้างบนข้างล่างคูณข้างบนบวกก็เป็น8คูณ6บวก5ส่วน8 8 6 48 48บวก5เป็น53ส่วน8อีกตัวหนึ่ง4เศษ4ส่วน7ก็จะเป็นข้างล่างคูณข้างบนบวก7คูณ4บวก4ส่วน7 7 4 28 7คูณ4ได้28นะคะ28บวก4เป็น32ส่วน7เอาเลขที่เราวงกลมนี้ มาลบกัน ไป ตัวส่วนไม่เท่ากันก็ต้องใช้วิธีการ เอาเลขอีกตัว มาคูณกัน8 7ได้56นะคะ7 8ก็ต้องเป็น56ข้างบนก็จะเป็น53คูณกับ7นะคะ7 3 21ทด2 7 5 35เป็น371 32คูณกับ8 8 2 16ทด1 8 3 24เป็น250เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะเขาให้เอามาลบกันก็เป็น371ส่วน56ลบ256ส่วน56อ้าวแล้วก็ไปกระดาษทด371ลบ256 7คุณครูเหลือ6นะคะ1 6 7 8 1กลายเป็น11นะ6เป็น7 8 9 10 11ได้5ได้1ได้1 115ส่วน56ตอบเลยได้ไหม ไม่ได้เพราะเลขข้างบนมากกว่าข้างล่างต้องแก้เป็นจำนวนคละ คุณครูเอา56คุณครูลองคูณ2ดูสิ6 2 12ทด1 5 2 10 11อ้าวได้ใกล้เคียงถ้าคูณ3เนี่ยมันต้องไปบวกอีก56มันไม่ได้แน่นอนคุณครูได้2 112 113 114 115เหลือเศษ3 56ตอบค่ะ ไป 4.2 4.2 4 เศษ6ส่วน7ลบ1เศษ2ส่วน9แก้ทั้งสองอย่างนะฮะแก้ทั้งสองอย่างคุณครูแก้คุณครูอ่ะ4เศษ6ส่วน7ก็จะกลายเป็น4 7คูณ4นะ7คูณ4บวก6ส่วน7เห็นไหม7คูณ4ได้28นะคะ28บวกกับ6เป็น34อีกเลขหนึ่ง1เศษ2ส่วน9ก็จะกลายเป็นข้างล่างคูณข้างบนบวกก็เป็น9คูณ1 2ส่วน9 9คูณ1ได้9นะคะบวก2เป็น11ได้2ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นตัวแรกคือ34ส่วน7ลบ11ส่วน9เหมือนเดิมตัวส่วนไม่เท่ากัน34ส่วน7เอา ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเอาตัวส่วนอีกตัวคูณทั้งบนและล่าง ตรงนี้ก็ต้องเป็นคูณกับ7 9 5 45 9 6 54 9 7 63ค่ะ11คูณ7ได้77ตัวนี้ได้แล้วตรงนี้ไปคูณที่1 34คูณกับ9 9 4 36ใส่6ทด3 9 3 27 28 29 3 27 30 3 0 6เอาเท่ากันแล้วลบกันได้ใช่ไหมคะก็เป็น306ส่วน63ลบ77ส่วน63ตั้ง306ลบ77 7เนาะ30เหลือ29 7กับ6 7 8 9 10 1 2ได้9 7 2ลืมนะคะ7ได้229สุดคูณ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6คุณครูลองเอา63ไปคูณกับ3ดู3 3 9 6 3 18ได้189อันนี้มันเอา229ใช่ไหมคะถ้าเราคูณกันดูคุณครูบอกให้63คูณ4เกินแน่นอนคุณครูได้แค่3 189ใช่ไหมเลขจริงคือ229เลขลบได้ได้189 9กับ9ลบกันเหลือ0 18 19 20 21 22 40นี่คือคำตอบค่ะ ไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5คือ 6 เศษ7ส่วน8ลบ11ส่วน4วิธีทำ อันนี้ง่ายหน่อยแก้ตัวเดียวเนาะก็เป็น6เศษ7ส่วน8ข้างล่างคูณข้างบนบวกเป็น8คูณ6บวก7ส่วนด้วย8 8 6 48ใช่ไหม48บวกกับ7 48เป็น49 50 51 52 53 54 55ค่ะ8ได้เลขนี้นะมันก็จะกลายเป็น55ส่วน8ลบ11ส่วน4ข้อนี้มีวิธีทำได้2แบบ แต่คุณครูเห็นง่ายกว่าเราบอกว่า ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันมันจะลบไม่ได้แสดงว่าตัวส่วนถ้ามันเท่ากันมันจะลบได้แล้วใช่ไหม คุณครูเห็นว่า4เนี่ย ถ้าเอาไปคูณ2เลยมันจะได้8ถ้าคุณครูทำอย่างนี้คุณครูจะทำแค่ครั้งเดียวตรงนี้ก็ไม่ต้องทำ ตรงนี้ก็อยู่เฉยๆสวยๆเอาไว้คุณครูนั้นคุณครูทำอย่างนี้นะคะนั้นคุณครูเอา11ส่วน4ไปคูณกับ2กับ2ก่อน คุณครูจะไม่ใช้วิธีเดิมนะวิธีเดิมก็คือว่าสลับที่ใช่ไหมวิธีเดิมคือเอาตัวส่วนอีกตัวมาคูณกันแต่คุณครูเห็นว่าอันนี้มันง่ายกว่าเพราะว่าถ้า4คูณ2ได้8มันก็จะได้8เท่ากันแล้วคือเราทำยังไงมันมีหลายวิธีค่ะแต่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวส่วนมันเท่ากันคุณครูใช้วิธีนี้นะ11ส่วน4ก็จะกลายเป็นข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง ก็จะกลายเป็น55คูณ8ดึงมันลงมาเลยนะคะใช้ตัวเดิมลบ22ส่วน8ลบกัน55ลบ22 5ลบ2เหลือ3ตอบ33ส่วน8ตอบได้เลยไหม ไม่ได้เพราะข้างบนมากข้างล่างน้อยเอาท่อง8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40ได้แค่8 4ค่ะ8 4 32เหลือเศษ1ค่ะตอบค่ะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่6 7เศษ8ส่วน9ลบ9ส่วน10แล้วก็แก้แค่ตัวนี้ใช่ไหมคะ วิธีทำ7เศษ8ส่วน9ข้างล่างคูณข้างบนบวก ก็กลายเป็น9คูณ7บวกด้วย8ส่วนเดิม คือไปดูคลิปถ้าคนบอกอุ้ยทำไมครูทำเร็วเร็วจังฟังไม่ทันจดไม่ทันก็กดพอสค้างไว้เรื่อยๆแล้วก็ถ้าใครอุ้ยทำไมครูสอนเร็วจังเพราะว่าช่วงแรกคุณครูอธิบายหมดแล้วนะวิธีการทำยังไงอันนี้ครูมาเฉลยถ้าคุณครูช้าถ้าคุณครูพูดช้าๆค่อยๆทำทีละส่วนนะ คลิปเนี้ยไม่ได้16 17 นาทีแน่นอนคลิปเนี้ยอย่างต่ำเป็นชั่วโมงเลยโอเคนะคะไม่งั้นหนูก็พอเป็นชั่วโมงปุ๊บก็ไม่มีใครอยากดูถูกไหมมันนานครูก็จะเร็วนิดนึงนะครับเพราะถือว่าช่วงแรกๆครูอธิบายช้าๆไปแล้วอ่ะ9 7 63นะ9 9 55 9 6 54 9 7 63 63บวก8คุณครูได้71ส่วน9ก็จะกลายเป็น71ส่วน9ลบ9ส่วน10อันเนี้ยทำแบบอันนี้ไม่ได้อันเนี้ยมันง่ายนะคะเพราะ4คูณ2มันได้8เลยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีเดิมคือเอาตัวส่วนอีกตัวมาคูณบนและล่าง9คูณ10ได้90 71คูณ10การคูณ10คือการเติม0 1ตัว99 81 90ก็กลายเป็น710ส่วน90ลบกับ81ส่วน90เอาไป710ลบ81นะลบ81 7เหลือ6 7เหลือ6นะ11 11เหลือ10 1 10ลบ1ได้9 10ลบ8ได้2 6ดึงลงมา6ตอบ629ส่วน90ตอบได้ไหมไม่ได้เพราะข้างล่างน้อยข้างบนเยอะ9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 9 7 9 7ได้63นะคุณครูรู้เลยว่าต้องเป็น90คูณ6 90คูณ6ได้54เพราะถ้าเอา90คูณ7มัน9 7 63มันจะได้630นะคุณครูได้6คุณครูตัวเดิมคือ629อันนี้คือ540ลบกันได้9 6เหลือ5 5ลบ5เหลือ0นะ12 4เป็น5 6 7 8 9 10 11 12 89เศษ89นะ89ส่วน90นี่คือคำตอบค่ะครบทุกข้อไหมครบทุกข้อแล้วโอเคโชคดีนะคะครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแดนไกลครูอยู่หาดใหญ่นะจังหวัดสงขลาแดนไกลเผื่อนักเรียนบางคนไม่เข้าใจบางทีอย่างเงี้ยเรียนในห้องเรียนอาจจะแบบครูก็สอนเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันไม่รู้ฉันไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็มาดูคลิปครูได้นะคะครูอาจจะมีคลิปอื่นๆเยอะๆเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน